สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ มาพบกับข้อมูลเด็ดๆดีๆจากช่องส่องหวยนะครับ ก็จะมีสูตรคำนวณมาให้ได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับการหาสูตรนี่นะฮะช่องส่องหวยก็จะจัดสูตรเป็นสูตรต้นฉบับ หลายๆสูตรนะฮะมาให้ดูกันนี่นะฮะ ชุดนี้นะครับจะนำเสนอ สูตรเลขข้ามงวดอีกเหมือนเดิมนะฮะแต่จะเป็นชุดล่างตัวเดียวนะฮะ ล่างตัวเดียวเลยนะฮะวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ประเภทว่า เด็ดๆเลยนะฮะเราไปติดตามชมกันดูที่ช่องอที่ห้องคำนวณกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับ เป็นสูตร สูตรและการคำนวณกันนี่นะฮะ สูตรเลข ข้ามงวดฮะ สูตรเลขข้ามงวดครับเป็น เลขวิ่งตัวเดียวเลยนะฮะเป็นเลขเด็ด เขาเรียกว่าเลขเด็ดตัวเดียวเลยนะฮะ เด่นล่างนะ ตัวเดียวฮะ นะครับสูตรนี้เด่นล่างตัวเดียวเลยนะครับมาดูข้อมูลสูตรครับ ข้อมูลสูตร ของต้นฉบับนะฮะ ต้นฉบับที่นำเสนอที่นี่ทีเดียวแล้วก็ที่แรกนี่นะฮะ เป็นสูตรคิดค้นขึ้นมาจากช่องส่องหวยนะครับมาดูข้อมูลนี่นะฮะจะใช้หลัก นี่นะฮะ ข้อมูลสูตรใช้หลักหน่วย ของสามตัวหน้า ใช้หลักหน่วย สามตัวหน้า หน่วยหน้านะฮะเป็นหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ของงวดอของ งวดหนึ่งกันแล้วกันนะฮะงวดที่หนึ่งนะฮะ ไปบวกกับ เลข ไปบวกกับร้อยหลักร้อยบน ของงวด ที่ งวดที่สองครับ นี่นะครับมันก็จะได้เลขมาตัวเดียวเนี่ยนะฮะนี่นะครับข้อมูลมีแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวมาดู ข้อมูลที่จะไปใช้ในการคำนวณเลยครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกเลยนะฮะ งวดประจำวันที่สิบหก เดือน เจ็ดครับ เลขที่ออกข้อมูลก็คือ วันที่หนึ่งนะฮะสอง สี่ ห้า สาม สอง ห้า สองตัวท้ายนะครับก็อยู่ที่สอง หกนะสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง เก้า เก้า ห้าครับ งวดต่อมานะครับก็คือ งวดที่สองนี่นะก็คือหนึ่ง เดือน แปดนะ รางวัลที่หนึ่งครับแปดหนึ่งหนึ่ง แปดห้าสองสองตัวท้ายก็อยู่ที่ห้าศูนย์นะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับห้าสอง ห้าครับ มาต่อครับกับงวดที่สามนะฮะก็คืองวดประจำวันที่ สิบหกเดือนแปดนะสิบหกเดือนแปดนะเลขรางวัลที่หนึ่งเก้า เก้าสี่ แปดหกห้านะ สองตัวนะก็คืออยู่ที่หกสามนะสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็ หกศูนย์สองครับ และงวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้านะฮะหนึ่งเดือน เก้า รางวัลที่หนึ่งครับห้าศูนย์หก สามห้า หก สามตัวเลขสองตัวท้ายนะครับก็คือสามหนึ่งนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งนะฮะ เราก็จะเอาข้อมูลนี้มาก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาไปคำนวณนี่นะฮะ และงวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้านะ เลขที่ออกก็คือศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่แล้วก็หกนะฮะ สำหรับเลขสองตัวก็คือห้าแปดนะฮะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเจ็ด สี่ นะแล้วก็ศูนย์นะฮะ ได้ครบแล้วก็เขียนเผื่อไว้เลยนะก็คืองวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบ งวดที่เราจะหานี่นะครับงวดนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลครับว่าวิธีการคำนวณเนี่ยเราจะคำนวณกันแบบไหนนะฮะ ข้อมูลสูตรนี่ครับบอกว่า ใช้ เลขหน่วยหน้า ครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งของงวดที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ร้อยบนของงวดที่สอง นะมาดูว่า หน่วยหน้าคือตัวไหนนะฮะ ตัวนี้ครับของงวดที่หนึ่งก็คือเราจะเริ่มแต่งวดวันที่สิบหกเดือนเจ็ดใช่ไหมก็คือ เลขหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือตัวนี้ฮะ หน่วยหน้านะฮะของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งของงวดที่หนึ่งนะฮะมาดูงวดที่สองนะครับเขาก็บอกว่าบวกกับร้อยบนของงวดที่สองนี่นะครับหลักร้อยก็คือ ตัวนี้ฮะ หลักร้อยของงวดที่สองนะฮะ ตัวนี้ก็บวกกันเลยครับ นี่ฮะ สองตัวนี้บวกกัน ห้าบวกกับแปดจะได้เท่ากับสามนะครับสามเราจะวางไว้ตรงนี้นะฮะ สามนะครับเท่ากับสามนะฮะของงวดนี้นะฮะเท่ากับสามครับ มันเลขตัวเดียวเนี่ยฮะสาม ฮะ ก็จะมาดูผลนะฮะว่า สรุปผลก็คือจะไปหางวดคืองวดที่หนึ่งบวกงวดที่สองไปหาผลงวดที่สามนะฮะ ของงวดที่สามก็คือวันที่สิบหกเดือนแปด ผลออกอะไรครับสามตัวก็คือ แปดหกห้าหกสามใช่ไหมฮะ เลขที่ออกของงวดประจำวันที่สิบหก เดือนแปดนะฮะ เลขงวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปดนะครับเลขที่ออกก็คือ อ่า สิบหกเดือนแปดนะครับ ออกแปด หก ห้านะฮะเลขสามตัวท้ายวันที่หนึ่งนะครับสองตัวก็อยู่ที่ หก สามครับ เดี๋ยวมาดูผลนะครับก็คือ เลขที่เราคำนวณไว้เนี่ยฮะ นี่นะครับเท่ากับสามนี่นะฮะคำนวณไว้นะฮะมันก็จะไปเข้ากับตัวนี้นะฮะสามนี่ฮะ เป็นเลขหลัก หน่วยของงวดวันที่สิบหกเดือนแปดนะ เป็น สองงวดบวกกันนะฮะ ก็คืองวดหนึ่งงวดสองนะครับมาดูงวดต่อไปนะครับจะหางวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้าใช่ไหมฮะ ก็จะใช้เลขงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนแปดนะฮะหลักร้อยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกกับหลักร้อยของ งวดต่อไปนะฮะคืองวดที่สองนี่นะฮะ แล้วเราก็จะบวกชุดนี้เลยครับ ห้าบวกกับแปดได้สามครับก็วางที่สามเลยครับไว้ตรงนี้นะฮะ วางที่สามครับ มาดูผลการออกรางวัลของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้านะฮะนี่นะครับวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับผลก็คือ สามห้าหก วันที่หนึ่ง เดือนเก้า เลขที่ออกก็คือสาม ห้าและก็หกนะสองตัวก็อยู่ที่สามหนึ่งนะฮะ มาดูผล ของการคำนวณไว้นั่นก็คือเลขสามนะฮะ มันก็จะไปเข้าที่สามนี่นะ ของวันที่สิบหกเดือนเก้า เข้าสามครับเข้าเลข สองตัวหน้า เข้าเลขสิบหลักสิบนะฮะ เข้าหลักสิบครับ งวดก่อนนู้นเข้าหลักหน่วยงวดนี้เข้าที่หลักสิบนะฮะ มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะ ทั้งหลักหน่วยหลักสิบมาดูที่งวดวันที่ สิบหกเดือนเก้าครับจะมาตัวไหนฮะ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้า ก็ตามสูตรนี้นะครับก็คือ หลัก หน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะบวกกับหลักร้อยของ ของงวดต่อไปนะของงวดที่สองนะฮะ อันนี้ของงวดที่หนึ่งก็คือหลักสิบหนึ่งนะฮะ ชุดนี้เราบวกอะไรครับ สองนะบวกกับสาม ได้เท่ากับห้าครับ วางที่ตรงนี้เลยครับ ห้าครับ แล้วมาดูผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้าครับ สิบหก เดือนเก้า ผลการออกรางวัลก็คือหก สี่ หก เลขท้ายสองตัวอยู่ที่ ห้า แปดครับ มาดูสูตรนี้นี่นะฮะ ห้าแปดไปดูนะว่าที่คำนวณไว้นี่นะฮะก็คือเลขห้าครับ ห้ามันจะเข้ากับเลขตัวนี้ครับ เข้าหลักสิบครับ นะมันก็จะไปเข้า ตัวเลขของงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้า เดี๋ยวเรามาดูงวดต่อไปเลยครับงวดที่เราจะหาคืองวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบครับ หนึ่งตุลาครับ ครับ สูตรเดิมนี่แหละครับก็คือใช้สูตรนี่ฮะใช้ เลขหลัก หน่วยบนของงวดที่หนึ่งนะฮะไปบวกกับหลักร้อยของงวดที่ หน่วยหน่วยสามตัวหน้านะฮะมาบวกกับร้อย ของงวดที่สองครับชุดนี้บวกกันเลยครับ นี่นะฮะ ที่เรียกว่าข้ามงวดก็คือมัน เอาสองงวดมาบวกกันนะฮะแล้วก็ไปหาผลของงวดที่สามนะฮะ งวดที่หนึ่งบวกที่สองไปหาผลงวดที่สามนะฮะ อันนี้บวกกันแล้วนะครับก็จะได้เท่ากับ หนึ่งบวกกับหกและเจ็ดครับ งวดประจำวันที่ สิบหก งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบนะก็คือหนึ่งเดือน สิบ จะออกตัวไหน มาลุ้นกันครับว่าจะมาเจ็ดไหนนะฮะ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบฮะ เลขวิ่ง คือเลขเด่นนะฮะ เด่นล่างนะฮะ เลขแม่นล่างเลยนะฮะ ก็คือเจ็ดตัวเดียวครับ เจ็ดครับ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลานะฮะ แปดนะช่องสองไว้จัดให้ครับ เมื่อดูตัวเลขแล้วนี่นะฮะ มันก็จะมี ไปชนกับข้อมูล ชุดที่เป็นปกติ ที่เคยคำนวณไว้นี่นะฮะ มันก็จะไปชนกันเลยนะฮะกับเลขจับคู่ไว้นะฮะ เจ็ดตัวนี้แหละครับเจ็ดตัวเดียวนี่แหละฮะ โอกาสมีสำหรับงวดนี้สำหรับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบนี่ได้ลุ้นเลยนะฮะเอาไปลุ้นกันดูครับสำหรับเลขตัวนี้นะตัวเดียวเลยนะครับ ก็คำนวณได้ตัวเดียวก็ต้องว่ากันตัวเดียวนี่นะฮะ นี่นะฮะสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบครับเลขวิ่งล่างครับตัวเดียวเน้นๆเลยฮะ ภูมิใจเสนอจัดให้เลยครับ ช่องสองหวยฮะ ก็จัดตามนี้เลยนะครับนี่นะฮะ ขอให้มาครับขอให้รวยกันนะฮะสำหรับวันนี้ มีโอกาสครับมีโอกาสสูงเพราะมันชนกันหลายหลายสูตรเหลือเกินนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึง ช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับและก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเจอในท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ